ปิ้งนกกับกระปู เอาเลยใส่มันก็เด็ดอ่ะอื้อหือสบายดีตอนเช้า ตอนนี้ห้าโมงห้าโมงเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ว่าสิไปลัดลัดเช้าแหละ แต่ว่าบ่าวเลาะเพิ่นไปแล้ว ยังแต่เฮาบัดนี้เฮาก็สิไปคือกันแหละโอ้หาก็ตื่นนอนที่กันพอดีโอ้ยตายละนี่คืออาหารกินบ่หมดเมื่อวานนี้อ๋อผู้ต้มน้ำก็ได้เบิ่งเออน้ำกินพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เบิดสภาพเลยไก่ขันทางนี้นี่เสียงไก่ขันมีแต่นกกินมักเดือตัวนี้กระหอกบ่มีเลยพี่น้องนั่งเผาแต่เดินเลยจนแจ้งแล้วว่านี่โอ้เสียงเสียงนกแซวๆอยู่ถึงยอดหมากเดือนะไปแล้วไปแล้วยอมเลยปลาแท้นี่บ่มีกระหอกจักโตเลยพี่น้องนับแต่เสียงบ่มีเสียงไก่ก็บ่มีไก่ผู้อยู่ทางจอมผาผู้เสียงมันกี้นี่บ่มีสัตว์ป่าพี่น้องเอ้ยแถวนี้เมื่อยไปเลยย่างมาแต่เช้านี่นะตอนนี้ก็สิลงไปตามห้วยเราไปยามมองเลยพี่น้องยามมองเลยกระหอกได้ยินแต่เสียงพี่น้องแค่นี้แหละแต่ว่าเราถึงจะนำเรานำบ่ได้เพราะว่าคันเรามีเราเห็นกกหมากไม้มันกินเราสามารถนำได้นะเราแล่นก็ถ้าบ่ทันก็เราจะได้บัดนี้ได้ยินเสียงซื่อๆจักมันอยู่เท่าใดเท่าใดกกไม้เต็ม <laughs> เต็มป่าเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีต้นที่ว่าเราสิไปไปนำมันหั้นนะตัวนี้ก็แม่นกกบักเดือนี่สัตว์ป่าบ่หลายเราก็ลงไปยามมองพี่น้องลงไปพุ่นแหละตัวนี้ก็แม่นกกมักเดือพี่น้องนี่โอ้หมากมันเห็นบ่หมากหมากมันน่ะบ่มีสัตว์ชนิดใดที่เขามากินตัวนั้นก็แม่นกกไห้ตัวใหญ่ๆนะนี่ สัตว์ป่าบ่จักมีแล้วแถวนี้ ตอนนี้ย่างฮอดเซแล้ว โอ้ทีมงานมาถ่าแต่เช้าอยู่ ไปยามหมองก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฮอด มองแล้วพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานกำลัง ยามมองอยู่ กูมองว่าซั่น ทีมงานกำลังกูมองอยู่ คนทีมงานกำลังกูมอง ด่างตัวนี้เป็นด่างของทีมงาน เฮ้ย ปลาหลุดเฉย
ปลาจ้ะ
อ่า
โอ้ เกินกว่าเนาะ ต่อเลย
ด่างที่นี่ก็สำเร็จ ลุยด่างที่สองบัดนี้ นี่มองเอา สินมอง stop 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 โอ้ นี่ ปลาสกางอีกแล้ว ตามมาลวงมากล้วย เกาะแล้ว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 โอ้ มีใหม่พร้อม โอ้ปลาตองปลาตอง ปลาตองตัวใหญ่ ปลาตองตัวใหญ่ ก็ตอนนี้แล้วด่างที่สอง เอ้ยด่างที่สามพี่น้อง โอ้ปลาตองตัวใหญ่เลย โอ้ปลาสกาง นี่ โอ้ นี่เหลือด่างสุดท้ายเลยบัดนี้ ทีมงานกำลังกูอยู่ แถวนี้ปลากับบ่หลายอีกแถวนี้ เบิ่งปลาติดหมองกับ บ่หลายพี่น้อง งานทีมงานกูหมองแล้วแล้วพี่น้อง กูสำเร็จแล้วเอ้า สะอาดทั้ง เบิ่งจะได้หลายส่ำใด อืม
หลาย
ได้เดียวน้อยได้น้อยเดียว <laughs> แต่ส่ำนี้แหละ อืมบ่หลายปานใด ไปเบิดบัดนี้โอเคมองเฮาเบิดแล้วตอนนี้ก็เดินทางฮอดฝั่งแล้วพี่น้อง สิปิดปลาแต่มองก่อน แล้วสิขึ้นบ่ที่พัก นี่ปิดปลาให้ละเอียดก่อน ขึ้นไปนี่แหละมีแต่แต่งกินเลย แข่งจะลิขสิทธิ์เป็นอีกจี จางนี่ชื่อกระปุ้ง เป็นละ
แรงยอนโดย
อ่า อ้าวเราก็โกงโดนโดไม่ใช่หรอก ล่างก็ถึงมันต้องปั่นเท่าเดือไก่ทีวีดวงนี่ มันเนี่ยก็ ในแรงละ แค่นี้ ภาพโปรภาพภาพ ตัวเป็นลิขสิทธิ์มาคันบรรยากาศนึงเดียวนี้ นี่แหละผลงานมื้อเช้านี่ นี่ ผลงานของมื้อเช้า ประมาณนี้แหละ ก็ได้หลายเติบได้พี่น้องก็ตอนนี้ขึ้นฮอดที่พักแล้วพี่น้อง โอ้เมื่อยปานนั้น ย่างแต่เซมาพี่ ประมาณ สองสามเที่ยวเลย เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงมันก็เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทีมงานกำลังคั่วปลา ບ່ອນພັກຈ້ະ. ອາຫານເຮົາທີ່ເຫຼືອເມື່ອຄືນເຮົາຈະອຸ່ນຄືນພີ່ນ້ອງ ອາຫານເຮົາຕົວນີ້ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຢາກຖອກຖິ້ມຊື່ໆ ເພິ່ນທຳລາຍມັນເລີຍ ເຮົາຕ້ອງກິນໃຫ້ໝົດ. ກະປູພ້ອມ. ນີ້ທີ່ພັກເມື່ອຄືນນີ້ ອັດອັດອັດກັນສາມຄົນເລີຍຢູ່ນີ້ ເຕັມເລີຍສາມຄົນ. ນາຍພານມາຄົບແລ້ວ ນາຍພານ <laughs> ນາຍພານບໍ່ໄດ້ກະຮອກ ບໍ່ໄດ້ພານ ຕາຍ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 . ນີ້ຜົນງານຂອງລາວ ໄດ້ແຕ່ນົກນີ້ ໄດ້ແຕ່ນົກຕົວດຽວ ເຫັນບໍ່ນີ້?
อืมไข่ปลาคือ
ອືມ ກິນແມ່ໄຂ່ປາ.
ສົດກວ່ານີ້ບໍ່ມີອີກແລ້ວ
ເອີ ສົດກວ່ານີ້ຫາຍາກເດີ້ ຫາໃຊ້ໄດ້. ເອົາເລີຍ ໃສ່ມັນກໍໃສ່ໄປໄທເຮັດ ເອົາ ອື້ຫື ອີກໄຂ່
ມີແຊບຢູ່ຄົນດຽວ.
ໄຂ່ຍັງຫຼາຍ ໂອ້ ໄຂ່ມັນນະ
รังโรยนะ
ມາ
ເອົາລະເອົາລະເອົາລະ
ໂຖ
ເອົາອີກເອົາອີກເອີອືມ
คืออะไรเลย
ອືມ ໄປ
กูป่ายเป็นต้นจีจานะรู้ไหม
ອ່ະ ອ່າ
ไม่ป่ายได้ อืม
ເຊົ້ານີ້ມີຊອຍຈຸ ເອົາ ບໍ່ເຮັດລາບ.
ยาก
ต้มน้ำสิก้อยแจ่วก่อน
นี่มื้อนี้เขาได้
ผลงาน ผลงานมื้อเช้าได้แต่นกตัวเดียวกระหอกเด้บ่มี
อันยังบ่ทึกหอก
ยิงบ่ถูกตัวบ่จัก
บ่บ่ได้ตัว
บ่จอนกระหอกบ่จักเอ้ย
บ่ยังบ่ทึก
อุ่นคืนอาหารเมื่อคืนนี่กินบ่หมดเพราะว่าเสียดายบ่อยากปะพี่น้องก็ทนทำลายมันเลย เราต้องกินให้หมด เสียดาย คันดำหนึ่งโตสองโตนี่ใครแน่ปะนี่เบิด สี่ห้าโตพู้ ครัวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ผลงาน สำนี้แหละสุกแล้วสุกแล้วบ่สุกแล้วบัดนี้ ต้มปลา ป๊อดหมากกล้วยป่าพี่น้อง เป็นหมากเลย ก็คือกล้วยบ้านเฮานี่แหละยามช่วงนี้ช่วงฤดูมันเป็นหมากแล้ว บ่อนอยู่จุดสูงข้างใน เออเจาะโลดเจาะโลดเจาะโลด เดี๋ยวต่อต่อบัว มีแต่กินกับกินเนาะอยู่ในป่า ยำตลอดเลยเบิ่งในปาก <laughs> เต็มปานยังเลยพี่น้อง ปิ้งนกกับกระปู โอ้ นะ โอ้แดงคักแน่กระปูก็ได้ ครัวลาบ ครัวลาบปลา โอ้เป็นน้ำไวเลยเว้ย ขนาดบ่ใส่น้ำเลย กำลังย้ายอาหาร อ๋อ พี่น้องเอ้ย มีซอยจุพร้อม
อืมแค่นี้
มีต้ม มีแจ่ว มีปิ้งกระปู <laughs> มีปิ้งนก
ยังเทื่อมีแต่ ใจได้อยู่นะเนี่ย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าบัดนี้มา กินข้าวเช้ากินข้าวเช้า กินปิ้งนกก่อน
นยอ
อืม ซอยจุ อืม
Yang sejuk lah.
ซอยจุ
Là
อืม แซ่บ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  นี่กันเด้อ อือหือ ซอยจุ กะโอเคพี่น้องกินข้าวพักกันอิ่มแล้วบัดนี้ พักผ่อนก่อนก่อนสิออกจากป่า อาหารกะบ่เหลือหยัง เหลือแต่ซอยจุ ต้มก็บ่เหลือเหลือแต่ผัก กับกระปูนี่กระปูบ่มีไผกินได้กินแต่ตัวเดียว ปลาที่กินบ่หมดกะ เมื่อตอนอยู่เฮือน ยังเต็มหม้อเลย อันนี้ก็สิเก็บเครื่องเก็บของเลยพี่น้อง สิมื้อเลยบัดนี้ ກະຫຼັงจากกินข้าวแล้ว เก็บเครื่องเก็บของ ตอนนี้ก็สิเดินทางออกจากว่า กลับบ้านนะพี่น้อง ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อน ขอบใจที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบพี่น้องก็อย่าลืมคนละไลค์คนละแชร์คนละติดตามพี่น้องเพื่อกำลังใจสิได้เฮ็ดคลิปต่อไปก็ติดตามชมคลิปหน้าคลิปนี้ก็จบเท่านี้ไว้ก่อน ไปก่อน.